ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดชิวฮัดชิวฮัดชิว สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูพลอยนะคะ เอ๊ะครูพลอยใส่อะไรอยู่นะ เสื้อกันฝน เอ๊ะ มีน้ำอะไรตกลงมา ฝนถูกต้องค่ะ วันนี้ครูพลอยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยฝน เด็กๆอยากเรียนกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เมฆฝน เจ้าเมฆฝนก้อนหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่เจ้าก้อนเมฆก็ลอยผ่านไปโดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เจ้าเมฆฝนลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็โดนลมพัดผ่านมาจนถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยฝนให้ตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝนขนาดย่อมไปทั่วบริเวณ ขณะนั้นเอง เจ้าเมฆฝนบังเอิญเหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจึงพูดจาโอ้อวดออกไปว่า
เห็นไหมล่ะเจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้ามีภาระหน้าที่ที่สำคัญ โดยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลโพ้นเชียวนะ
ภูเขาจึงตอบไปว่า
สิ่งที่เจ้าทำช่างไร้ค่านัก และเจ้ายังทำให้ชาวประมงเดือดร้อนเพราะพายุฝนของเจ้า มหาสมุทรไม่ได้ต้องการน้ำฝน สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า
เจ้าเมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา พวกเขาต่างก็โห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าเมฆฝนสำหรับสายฝนอันมีค่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้อำนาจในทางที่ผิดย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ต่อไปเราจะไปเรียนเรื่องวัฏจักรการเกิดฝนกันค่ะ วัฏจักรการเกิดฝน เด็กๆเห็นพระอาทิตย์กันไหมคะ เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงก็จะปล่อยความร้อนสู่แม่น้ำ แล้วน้ำในแม่น้ำก็จะระเหยขึ้นไป จับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเมฆ จากนั้นเมื่อก้อนเมฆไปปะทะความเย็น ก็จะเกิดเป็นเมฆฝน และตกลงสู่ในแม่น้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเป็นแม่น้ำแล้วน้ำก็จะระเหยขึ้นไปจับกลุ่มเป็นก้อนเมฆอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เราเรียกว่า วัฏจักรการเกิดฝน ต่อไปนะคะจะเป็นการปฏิบัติตนเมื่อฝนตก เมื่อฝนตกเราควรหลบฝนอยู่ในที่ร่มไม่ออกไปในที่โล่งแจ้ง แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องออกไป เราจะต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ เสื้อกันฝน ร่ม และเมื่อเด็กๆเปียกฝนกลับมาถึงบ้านเด็กๆจะต้องอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากเด็กๆรู้สึกไม่สบาย เด็กๆควรจะกินยาแล้วก็ค่อยนอนนะคะ เหตุการณ์ที่สัมพันธ์กับการเกิดฝน หนึ่ง การเกิดแหล่งน้ำ สอง คนและสัตว์มีน้ำใช้ สาม พืชผลทางการเกษตรอุดมสมบูรณ์ จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในหน่วยฝน วันนี้เด็กๆได้ทั้งดูนิทานแล้วก็ได้ร้องเพลงไปกับครูพลอย และยังมีความรู้มากมายเลยที่จะให้เด็กๆนำไปใช้นะคะเมื่อฝนตก แล้วครั้งหน้าครูพลอยจะมาสอนเรื่องอะไร เด็กๆติดตามรอรับชมครูพลอยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Bass in your face.
What the hell is going on down there?